ก้าวแรกสู่รั้วโรงเรียนร้างกลางป่า ความท้าทายครั้งใหม่ที่ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างจัง แต่แล้วจู่ๆกล้องโกโปรก็เปิดพรึบขึ้นเอง ไฟสีแดงกระพริบราวกับเป็นลางร้ายที่กำลังคืบคลาน ไฟฉายในมือสั่นไหววูบวาบพร่าพราย ส่องให้เห็นทางเดินที่มืดมิดและเงียบสงัดจนน่าขนลุก ห้องเรียนไม้เก่าเปิดอ้ารอรับพวกเขา กลิ่นอับชื้นโชยปะทะหน้า ชวนให้ใจหายว่าไปถึงตาตุ่ม บนกระดานดำมีรอยชอล์กเขียนว่า อยู่ต่อเถอะคำเชื้อเชิญจากผู้ไม่ประสงค์ดีที่จ้องมองอยู่ เสียงไม้บรรทัดกระทบโต๊ะดัง ปักปักปักก้องกังวานมาจากห้องเรียนที่ควรจะว่างเปล่า ทั้งสองเผ่นแนบวิ่งสุดชีวิตเพื่อหาทางออก แต่ภาพตรงหน้ากลับบิดเบี้ยวจนน่าประหลาดใจ ทางออกที่เคยเห็น กลับกลายเป็นทางเดินยาวเหยียดไร้สิ้นสุด วังวนที่ไม่มีวันจบสิ้น เสียงกระซิบกระซาบพึมพำลอดผ่านประตูทุกบาน ครูจะมาสอบ ครูจะมาสอบ เย็นเยือก จนกระทั่งพวกเขาผลักประตูห้องวิทย์เข้าไป กลิ่นน้ำมันสนปนคาวเลือดก็ตีคลุ้งเข้าจมูก ขวดหลอเรียงรายข้างในคือชิ้นส่วนอวัยวะที่ถูกดองไว้ สภาพเหมือนเพิ่งเอามาใส่สดๆร้อนๆ และแล้วจากมุมมืดที่สุดของห้อง ร่างของครูจันหลอนก็ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นช้าๆ ผิวซีดเผือดดวงตาขาวโพลนไร้แวว ชุดครูโบราณเปื้อนคราบหมึกปนเลือด น่าสะพรึงกลัว นางเดินลากไม้บรรทัดยาวเป็นเมตรมาตรงหน้า เสียงครูดพื้นดัง แครก แครก จนแสบแก้วหู ก่อนจะยื่นไม้บรรทัดเปื้อนเลือดให้นัทพร้อมกับคำสั่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นสั่นระรัว พวกเขาวิ่งหนีตายออกมาได้อย่างหวุดหวิดทิ้งความบ้าคลั่งไว้เบื้องหลัง หรือแค่คิดไปเอง แต่คลิปสุดท้ายในโกโปรที่ไม่มีใครกดถ่ายกลับฉายภาพสุดสยองติดตาตรึงใจอย่างจัง น้ำกำลังเรียนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยร่างคล้ายนักเรียนไร้ศีรษะ นั่งนิ่งสงบผิดมนุษย์ ครูจันโน้มตัวลง มือซีดขาววางแปะบนไหล่ของน้ำ เป็นการปิดคาบเรียนชั่วนิรันดร์ภาพสั่นไหวก่อนจะตัดวูบไป เหลือเพียงความมืดมิดและความเงียบงัน ที่น่าขนหัวลุกยิ่งกว่า แล้วคุณล่ะ ส่งการบ้านชีวิตครบแล้วหรือยังเพราะคาบเรียนต่อไป อาจถึงตาของคุณแล้ว
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว